A jolt and then you'll die.
สวัสดีครับผมมื้อนี้ Top Channel อยู่พามาไต่กบไต่เขียดนะครับ ฝนตกหัวกระเซ้าครับ ออกมาไต่กบ นี่ครับเห็นแล้วนี่เขียด เขียดนิโมครับ ติดตามนะครับ ว่ามื้อนี้สิได้กบบ่กบครับผมกบกบผมพ้อกบแล้วครับ เห็นไหมครับนั่น ชุบเรียบร้อยครับผม กบครับผมกบกบกบได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ผมเห็นกบอีกแล้วครับ ผมเห็นกบอีกแล้ว ตัวที่สองครับตัวนี้ ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่เลย ชุบเรียบร้อยครับ สองตัวแล้วครับผม กบครับกบ นี่ครับ มันหมานครับมือนี้ สองแต้มแล้ว เห็นตาแล้วครับ นั่นตากบคือตาเขียดครับ อยากมืดนะเด้อครับ ขออภัย มาคนเดียวครับมือนี้ กบครับกบกบ กบหน่อยครับ เห็นไหมครับ กบหน่อยพอดีป้นครับซ้ำนี่ จึ๊บนี่ครับโอ้ ตัวงามครับ กบครับกบหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้วครับผม ครับกบตัวที่สามแล้วครับ มันหมานครับมือนี้ ใส่ถุงก่อนครับ ผมเห็นกบไงครับ ผมสิเอาได้ยังไง นี่ครับในนี่ครับ ว่าคุณจะเอาของใดนี่ นี่ครับเห็นว่าครับที่ตรงไฟผมนั่น โอ้ยอยู่ในเหอะครับ คุณคุณเด้อ อึ๊บอึ๊บได้ครับได้ได้ อู้โตไงครับ โอ้ได้อีหลี โอ้โตที่สี่ครับ โอ้หมานหมานหมาน โอ้หมานขนาดครับ เบิ่งครับนะ อยู่ในเหอะไหม ผมว่าแต่สิเอาบ่ได้ สี่โตแล้วครับติดตามเรื่อยๆครับผม ใส่ถุงกันครับแบบนี้ เขียดโม่ครับผม ครับเขียดโม่ นะเขียดที่โม่ครับ เขียดขาค่ำครับ เขียดขาค่ำ เสียงเขียดห้องโคบโคบอยู่ครับ เอาไปมก ไปอ้อมนี่แสบขนาดเด้อครับนี่เขียดขาค่ำ นี่ครับฟังเบิ่ง เสียงเขียดพุ่นอะ ผมพอกบอีกแล้วครับ ผมพอกบอีกแล้ว นี่ครับวินัยนี่ครับ เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวหาก่อน ผมเห็นในนี่แล้วเมื่อกี้ นี่ครับนี่ครับ ว่ามันแมนเหรอครับนี่ ในนี่ละโอ้โหบ่ทัน โอ้บ่ทันครับครับ ครับเขียนโม่ครับ เขียนโม่ มันหอยโขงไงครับ หน่วยบักไงนึง หอยโขงหน้าครับ หน่วยบักไงเลย หอยโขงไงอีกแล้วครับ หน่วยที่สองครับ โอ้หน่วยไงครับหอยหอยโขงหน้าครับ งุ่มกบไหมครับ กบมุดลงน้ำนี่แล้วเมื่อกี้ งุ่มให้ได้พออยู่ ปลาปูใหญ่ เบิ่งปูครับบ่ได้เอาแนวมาใส่ปู นี่ครับ กบมุดลงนี่แล้วเมื่อกี้ ซึ่งได้สิหาเห็นครับ เดี๋ยวผมงุ่มกบก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม งุ่มได้แล้ว นี่ครับผมเหยียบไว้นี่ มันตื่นผมโดดขึ้นมาจากหนองน้ำนี่ครับ โดดขึ้นมาเมื่อกี้ นี่ครับกบนะครับตัวที่หาครับผม ฟ้านหมดแดงไส้ หมดแดงไส้พี่น้อง เบิ่งครับผมงุ่ม น้องบักกวางเลย ได้อีหลี ติดตามตัวต่อไปครับ ว่าสิได้อีกวะ มาเบิ่งผลงานของมือนี้นะครับ ออกมาไต่กบไต่เขียด หมานี่ครับได้กบหาโต ฝนมาอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับผม